นาะกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้กลผมได้มีโอกาสมามาในเมืองนะอ่าแล้วก็มาเบิ่งตลาดตะลีนะส่วนรายก็ได้เห็นแต่คลิปอนาเลาะในซนบทเนาะเฮาก็บ่ได้อ่าอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งในคลิปในเมืองนะมื้อนี้ก็ไปพาทุกคนไปนํากันนะคือมื้อนี้ก็ไปกับน้องซูนนะเนาะเออก็มาเลาะบึงตลาดสารวัตรฮา ตลาดนี้ก็คือแขวงสารวันนะก็ซีมีการขายผูพกพักผูกซีนทางนี้ก็เขตมาแตงนะเออเป็นอาหารบ้านๆเอาเลยนะทุกคนเออทางหน้าก็บซมีการขายคัมเนาะมีกับผูกหมักไม้หมักหนาวย่างต่างๆทุกคนราคาก็พอจับต้องได้นะตลาดอ่างมือสารวัลเนานะแขวงสารวัลเลย ซื้อยังล่ะขั้มบ่อปะขั้มบ่อเนี่มัดเท่าไหร่ปด็มัดห้าพันโอ้มัดนี่ห้าพันเห้ทุกคนเออเอาเอาเอาเลยเลยมีดาวซูลนำมาจัดนี่ห้าพันคูดเอาพอได้ซอยจุเนาะ ไปซื้อไปเห็ดแจ๊กเอาเป็นที oh. well. ่นับเขาหน่อยต้องมาหาโน่นโป่งค้ายเจนนี่ลายคนกันมานะมันขายดีอยู่โอ้บัตรใหญ่กันบัตรสิบพันนี่กันนี้ก็มีเห็ดเห็ดเผาะเห็ดลายเยางทุกคนนั่งบัตได้ก็มีความสุข มีความสุขกบว่าบอกว้าอกต้นนี้นะเอาพิชเอาบ่มีมาล่วงนะทุกคนเออตลาดสารวัตรบวันหอมมีไข่เฮ็ดไทำมะเขือไข่ไรซิงลยอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งเลยเ ทางนี้ก็จะมีการขายอนาเนื้อไก่เ,เนาะเออากาศอีกจุดทางนี้นะเดียวหางนะคีพาทุกคนเละมันทัวเลยนะเออไปเอาไปาละวะออเอาหูยไปทังคุณอันนี้จะมีหมากไม้เนอะอเต็นเล้วหรือ่คือตลาดเมืองสราวัน ไปซะสะเลยนนมีแต่แบบไหนมีเชลเสียบปเป็นยังไงอ่ามันเป็นยังไงผมก็บ่เคยมาเพราะว่าจะอยู่บ้านนอกบ,บ้านนาได้เน,นี่ก็คือ,อมี บีเทียมเนาะบีเทีบีงัวบีงัวบีงัวเอาเเลยนี่10พันอ้1 0เนาะ1 0เอาเลยเอาเลยือว่าสารวัเฮายังถึกกว่าทาแขมวนได้อืมปานเาดเอาเอาทุกคนุดนูนันยังยังเหลือยังเหลือสนน้องบ่เออก็ได้จักอันนะได้อยังแน่น่ะบัอ กระเทศอ๋อยเทปนี่ล่ะมาทางนี้ล่ะคือตลาดสารบวันตะกวงเลยการการขายกับมันมีหลากหลายประเภทนี่อาหารแบบพื้นบ้านเขาจะมีกบมีเขียดมีเเทปมีหน่อไม้ยังไงโอ้ต้นกบต้นกบเนี่ยเทปห่อ พักนี่ก็คมเด้สักนี่ง่มหรอบไหลพี่น้องหนึ่จากเขาบุมีเงินเาก็บบทํำราคาเด้ทุกคนเออมี่เซมีอยู่บ้าเนาะเซมี่อยู่บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสิทามให้ครบแล้วครับไปแล้วจะไปไกลแล้วมัดแค่นหนนะมันี่มนี่วะมันี่ใ่สิบดแล้วบาว่ามังแตงบาซุ่ยกองสิบพันได้่ล้ะได้ะอะวบอามะระฮามะะมาท่นทำ้เออเขาิพาไปออนมีมา เส้กับเห็ฟอกทุกิาไโอ้โหที่น้องบ้าเเห็ดบอกสเตื้ใส่เห็ดนี่เออแล้วก็ทั้งนี้ก็คายเครื่องเสือผ่านาแพรกะชิ้นอย่างหลายอย่างเนีทุกคน ขนต้นขาขนขไหลเลยนะ่โอ้เห็นของ

ไปเอาเนี s <S ้ยบุพีเจ้ากอแขเนาะเออคือว ouais uh> uh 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 ่าเบาซูนลคนก็ส uh uh ีอ่าเลือกก็สีเห็ดจุมันแรงบุมีเจ้ากอกนะไป่อนก่อนป่าน้อยป่าธรรมชาติ

มาละอยู่พุ่นละเดี๋ยวมีดอกะตื่นเช้าต้องงามนนะั่เข็ดนี้จะเข็ดไข่เกิบไข่เสือขายังหลายอย่างเลยลดเพื่อชาลดเพื่อชาสาวคนขายนะ เัาดีซื้อเกิดบว่ะเออไอนี่อยากได้เกิดเอาแม่เลยเกือบงามเลยคนขายเกือบงามเลยเกือบงามคนขายงามคนงามโอ้คือว่าวันนี้เฮามยิมบุหรี่ซื้ออย่างเลยได้ทุกคนนี่อยู่นี่แหละมาหลังหลังแต่ว่าแต่หานนี่ครับนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาละเอาลอดพันุงนี้นี่ใช่ใช่อะไรนี่เบาซูลพันสิเห็ดจุนะจกงนเดี๋ยวเดี๋เอาตัวเอาตง้ามนเอียมเอานั่นกันเลเออนี้เลละกรอบๆเลยพี่นอกกรอบๆใส่นี้ก็ได้ฝากติดตามซองพันนะ บาซูลซาแนลบาซูนกมูอัมกมุอัมบออากูมัเทคืองันนี้เขามาเลือกทางหน้าจะมีการไขยปลาเลยเต็มเลยทุกคนปลาแบบกันมาค่า พวเอบเกือบเกือบเยะๆแันนี้เราเปนวกวกบาาที่นี่ฮะวาเอายังอีกยังม่แล้วบ่ไม่แล้ไปทางไหนต่อไปดนะทุกคนตัดกันนะ เต็มเลยนะไปหาธรรมศาสตร์ไปบ่ทางทางนี้ก็ม <st arts> ีเกดเกแลนตัวอาหารธรรมชาติมีน้องไหมมีเห็ด เด็กไมาสาัดนะ,ะ,ะด็กน่องมีคือตลาดเมืองสระัุรนสระันุรนะใครมีรถคขขนเดินปากรถจักรนะกรถยนตรถไงอย่งยงางต่างๆเสนสาวทงแสนสาวได้พี่น้องเก็บอซิูลาเดานซิุลาโลได้เกือบสองโลขนาด แต่เศร้าแต่ว่าเข้าซับหนีจีได้เอาเข้าเข้าเขาผู้ชายก็เป็นตะแพงเลยเนอนสมุทรสมิค่ะเอออาหารก็พอจับตองได้เลยระบบแพงแล้ะระบบถือคือว่าอะไรของจับตองกันได้ะเกิดมีการขายเกลดอาหารแห้งอาหารพวกเครื่องไซบร์นะอาหารบรตีนะ กาแฟก็มีเงินหานหไปแบบวบได้ sẽ về bơm nữa nó cần sẽ nữa Hãy không đi. <laughs> ปลาคานชีนก็จะอยู่โซนนี่แหละแต่มี่เป,ปคุณปปก็เต็มัเปซีนนะทุกคนเนาะตอนนี้คนกำลังซืเอามาเก็บแหงเนาะทุงหนึ่งว่ะสิบพันสิบพันโอ้ทุกสิบพัคือหนึ่งหมื่นกวีไปเลื่อ ลมพัดไปแล้วเลยจบคลิปนะลงยูทูบตัวถึงเวลาเข้าจะกลับนะทุกคนเฮาบุตส่าห์ที่จะยูดนได้นดเนาะเพราะว่าเขาก็บ่มีเงินที่จะซื้ออิฐนูนเขามาเลาะ เบื้องสาวแน่แล้วก็มาเลาะบื้งตลาดเขาแน่นะเขาก็ไปเคยเลาะนะย่าข้าวคั่วเฮ้ยข้าวคั่วโอ้ยข้าขั่วอ่ะมันมันเจ้าข้าวคั่วคั่วเลยครับเอาเอามาเอ่อเอาขาวั่วแล้วก็ช่งนั้นเราเส็ดโตขาวั่วที่เขาเจ้าขั่วเป็นดำเลยกับ ส่งผ่าพันผีก็กลัวดำนะกัมาเพชรจนมาเพชรซอยจุเพราะว่าคมมายามเพิน่นนะเพิ่นก็อยู่ในเมืองเลยบาลซูนกูมอุมอันนะสองเพิ่นเพิ่นก็เหตุสองคือกันเลยเนาะในห้าพัน,น 5, แล้วก็มายามเพิ่นอยู่ในเมืองสารบันไปจิ้งคมก็มาแต่ช่อมวยเพิ่นแล้วก็มายามเพิ่นแล้วก็พอดีเพิ่นก็เหตุซอยจุให้คมไม่หนีนะ

ดีเฮาก็สิกลับเนาะเมื่ก <re> ีเฮาก็ออกมาทางทีนะทุกคนเออส่วนคมก็สิเอาแต่เห็ดเข็ม2ถุงคบ่าวูนสะนวเพิ่นเอ้ยบ่าวูนก็หมอ้2เพิ่นนะอตะกี้เพิ่นใส่บ่าวูนสะนวก็เลยติดปากบ่าวูนสะนวบ่าวูนก็หมูอ้ําเพิ่นก็สิมีซมีเนื้อแล้วก็สิเฮ็ดอยจุนีนะทุกคน เอาแล้วทุกคนนี่ก็บป็นเฮาจอดรถได้เนา่อยหรับคลิปในการมาหลอกเบิ้งเดือนตลาดเมืองสารวัตรเฮานะผมกับบุเคยมาชิดเลอรอยู่นี่นะแต่ขอจบเพียงแค่นี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อช่องผมขอบคุณเสมอเ